เรามาประกบกันนะครับระหว่างความตึงเครียดเสถียรภาพทางการเมืองนะครับกับภูมิทัศน์การลงทุนว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพูดคุยกันในช่วงของ Economic Focus ครับ วิกฤตเสถียรภาพจะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์การลงทุนอย่างไรนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดี Head of Economic Research หัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์หรือว่าดร.ออสตินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับเสียงชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับผมครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยทีเดียวนะคะ เศรษฐกิจธุรกิจตลาดหุ้นนะคะ เราวิเคราะห์เสถียรภาพของรัฐบาลยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดมานะคะ ระหว่างการพูดคุยนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนแล้วก็ดูเหมือนนะคะ ว่าตอนนี้ท่านเองก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะออกไปทางยุบสภาหรือว่าลาออกตรงกันข้ามยังเดินหน้าที่จะ ดำเนินการในแง่ของการเป็นผู้นำรัฐบาลต่อไปด้วยเรามองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับก็ แน่นอนว่าส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมแต่ว่า ประเด็นหลักก็ต้องดูอย่างนี้ก่อนถ้าเผื่อสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเรื่องของพรรคภูมิใจไทยมีการออกจากทางฝั่งของรัฐบาลใช่ไหมครับแต่พรรคอื่นๆเนี่ยยังไม่ออกนะครับผมก็คะแนนเสียงเนี่ยก็น่าจะยังเกินกึ่งหนึ่งของ500เสียงของสสนะครับผมก็ ที่คำนวณไว้ก็อยู่แถวๆประมาณ261นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะเรียกว่าบริหารราชการต่อไปได้อย่างน้อยก็ในช่วงหนึ่งนะครับผมในแง่ของตัวภาพของสมการทางการเมืองนะครับผมคณิตศาสตร์ทางการเมืองต่างๆเนี่ยนะฮะฉะนั้นประเด็นถ้าเผื่อในเรื่องของการผ่านกฎหมายสำคัญอย่างเช่นเรื่องของงบประมาณหรือว่าถ้าโดนเรื่องของไม่ไว้วางใจอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่ายังสามารถที่จะไปได้นะครับผมในภาพเช่นนั้นในระยะใกล้แต่ประเด็นที่อาจจะต้อง concern ก็จะเป็นในประเด็นในเรื่องของการคดีต่างๆนะฮะเช่นคดีเรื่องของ การประเด็นด้านตรวจสอบด้านจริยธรรมของตัวนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะที่จะมีการส่งต่อทางฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะกระทบต่อเรื่องของ เสถียรภาพของรัฐบาลได้แต่ว่ามันไม่เร็วนะครับผมนะมันเพราะว่าปกติคดีความที่ผ่านทาง ฝั่งของตัวศาลรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผมนะฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองเป็น scenario หรือว่าแนวโน้มต่อไปฉากทัศน์ต่อไปเนี่ยนะครับผมเรามองเป็น3ฉากทัศน์นะครับผมนะก็คืออย่างแรกคือการยุบสภาในทันทีนะครับผมซึ่งยุบสภาในทันทีเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคะแนนเสียงเนี่ยนะฮะของทางฝั่งของรัฐบาลในต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยก็จะบริหารราชการหมายถึงว่าผ่านกฎหมายต่างๆไม่ได้ก็จะมีการยุบสภาซึ่งตัวนี้โอกาสความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำนะครับผมนะถ้าเผื่อในสถานการณ์ปกติแต่ว่าสิ่งที่เป็นความเสี่ยงก็คือว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยในตอนนี้เลยเนี่ยสิ่งที่เป็นความเสี่ยงก็จะค่อนข้างสูงนะฮะในแง่ของเศรษฐกิจเพราะว่างบประมาณจะยังไม่ผ่านสภาพองบประมาณของปี69ยังไม่ผ่านสภาเพราะว่าเพิ่งผ่านวาระ1ไปตอนนี้ก็เข้าชั้นกรรมาธิการและเข้าสู่วาระ2วาระ3ใช่ไหมฮะซึ่ง ถ้าหลังกระบวนการนี้ก็จะต้องมีกระบวนการผ่านสวแล้วก็ ถ้าโอเคแล้วก็ค่อยมีการเรียกว่ายื่นให้ส่งลงพระปรมาภิไธยอีกทีหนึ่งก่อน30กันยานี้นะครับผมนะซึ่งถ้ากระบวนการนี้เนี่ยไม่ทัน30กันยาเนี่ยหมายถึงว่ามีการยุบสภาก่อนเนี่ย
อืมอืม
งบประมาณในปีหน้าก็จะไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายได้โดยเฉพาะงบลงทุนนะครับผมภาพกระทบต่อเศรษฐกิจจะค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็เหมือนสมัยปี 2023 เนอะเมื่อ2ปีที่แล้วที่เรามีการเลือกตั้งเข้ามาใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวเรื่องของตอนนั้นเนี่ยยังหาตัวเรื่องของนายกไม่ได้ สักพักหนึ่งจนกระทั่งถึงแม้ได้นายกแต่ว่ากระบวนการงบประมาณล่าช้าเพราะว่าหยุดไปตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้งตอนเดือนพฤษภาใช่ไหม ทำให้กว่าจะได้ตัวเรื่องของงบประมาณใหม่เนี่ยใช้เวลาเป็นประมาณ 7-8 เดือน
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยแย่มากในช่วงนั้นนะครับผมก็ เท่าที่ตอนที่คาดเรื่องของ GDP ตอนปี 2023 นะครับผมนะตอนนั้นเนี่ยต้นปีเนี่ยทาง InnovestX เรามองประมาณ 3% ตัวเลขออกมาเหลือประมาณ 1.9 ไม่ถึง 2% เลยต่างๆนะครับผมก็จะเห็นว่าหายไปกว่า 1% หนึ่งถ้างบประมาณเนี่ยไม่ผ่านนะครับผมนะประเด็นที่2ซึ่งหรือว่า
อืมอืม
scenario ที่2ที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีการปรับครม.ในตอนนี้นะครับผมก็แน่นอนก็เนื่องจากพรรคภูมิใจไทยออกไปใช่ไหมก็จะมีตำแหน่งว่างในเชิงของเก้าอี้รัฐมนตรีเข้าใจว่า6เก้าอี้หรือประมาณนี้นะครับผมซึ่งด้วยภาพเช่นนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ
อ่า
ให้พรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือเนี่ย fill in เข้าไปในตำแหน่งที่ว่างแล้วก็บริหารราชการต่อไปได้นะครับผมนะฮะก็ จนกระทั่งอย่างน้อยที่สุดเอา minimum ที่สุดเลยนะฮะก็คือว่าให้ผ่าน กันยานี้เพื่อให้งบประมาณใหม่เข้ามาแล้วเกิดถ้าเผื่อจะจำเป็นจะต้องยุบสภาหลังจากนี้เนี่ยทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยก็จะมีงบประมาณใหม่พอมีงบประมาณใหม่ก็สามารถที่จะเรียกว่าจัดสรรงบประมาณไปสู่เขตเลือกตั้งที่มีการที่จะพิจารณาว่าจะมีการลงอะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆก็คือจะทำให้
อืมอืม
มีงบประมาณลงไปสู่ในภาคที่ตั้งใจไว้ได้นะครับผมฉะนั้นมันก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้งในระยะต่อไปได้นะครับกระบวนการในเรื่องของการบริหารราชการก็จะเป็นไปได้บ้างนะฮะแต่ก็แน่นอนว่าก็ลุ่มๆดอนๆในระดับหนึ่งเพราะว่าในหลังจากนั้นก็จะเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับผมนะฮะ สถานการณ์ที่3เนี่ยอันนี้ก็เป็นสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการบริหารราชการแบบปกติไม่ทำอะไรนะครับผมรวมไปถึงว่าถ้ามีคดีความอะไรต่างๆก็ จดหรือประเด็นอะไรต่างๆอาจจะมีการลาออกหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวนายกซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น wild card เพราะเราไม่รู้ภาพโดยสรุปว่าในที่สุดจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ปานกลางแล้วกันในกรณีนี้นะครับผมแต่ว่าก็จะเปิดความเสี่ยงอื่นๆอย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมว่าเปิดความเสี่ยงด้านคดีความซึ่งกำลังจะเริ่มมีการ launch กันนะฮะหรือว่าประเด็นในเรื่องของนายกท่านใหม่อาจจะบริหารราชการไม่ได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะถ้าเผื่อ ทางฝั่งของเพื่อไทยนะครับผมก็อาจารย์ชัยเกษมนะที่เป็นตำแหน่ง เรื่องของเป็นแคนดิเดตอีกท่านหนึ่งซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าท่านก็ไม่ค่อยสบายนะฮะอยู่ต่อนะครับก็คงต้องพิจารณาดูในจุดนั้นนะฮะแต่ว่าเรียนโดยภาพสรุปโดยภาพรวมนี้สถานการณ์นี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจนะครับผมถ้าถึงแม้ว่าจะมีการยุบสภาหลังจาก งบประมาณใหม่ออกเนี่ย ตามการคำนวณอย่างเบื้องต้นของเราเนี่ยเราก็มองภาพว่าอาจจะกระทบต่อ GDP เนี่ยอาจจะลบถึงประมาณ 0.3 จากเดิมอย่างเรากรณีฐานเนี่ยเศรษฐกิจไทยเรามองว่าโตประมาณ 1.4 เนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณ 1.1 นะครับผมแต่ว่าถ้ายุบสภาก่อนงบประมาณใหม่ออกมาเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่า GDP ปีนี้ปีหน้าเนี่ยอาจจะลงไปถึง 0.5 จาก base case ก็คือปีนี้ก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ 1.5 ปีหน้าก็อาจจะใกล้ๆกันถ้าให้ปีหน้าโตประมาณ 2 ครับผมครับ
ออสตินครับที่ออสตินพูดมาแต่ละฉากทัศน์เปราะบางมากนะครับ261 เสียงมีความหมายว่าระหว่างประชุมนี้ห้ามไปฉี่นะครับห้ามมีงูเห่านะครับแถมบอกว่าถ้าเกิดว่ายื้อได้ไปจนกระทั่งถึงงบประมาณก็คืออีก3เดือนคือกันยายนเปราะบางมากสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อ sentiment ของคนที่เป็นนักลงทุนและจะส่งผลกระทบต่อนอกจาก macro นะครับในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆในการลงทุนอย่างไรบ้างครับ
ครับก็แน่นอนว่าก็กระทบค่อนข้างพอสมควรนะครับอย่างเมื่อวานนี้เราก็เห็นหุ้นตกไป 26 จุดนะฮะถึงแม้ว่า
ค่ะ
ในช่วงต่อไปถ้าสถานการณ์ ชัดเจนขึ้นว่าโอเคยังสามารถไปต่อได้ไม่มีการยุบสภาก็ตามเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์ก็จะไม่ค่อยสดใสนะครับผมเพราะว่า กระบวนการต่างๆเนี่ยในการบริหารราชการแบบปกติรัฐบาลก็จะไม่มีเรียกว่าโฟกัสในการที่จะไปดูแลในเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วนะครับผมแล้วก็คนก็ยังจะเดาอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีกระบวนการอะไรต่างๆที่ทำให้การเมืองมีปัญหาเนี่ยมันจะกระทบกับการบริหารราชการยังไงนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคำถามมาหลายคำถามอย่างเช่นว่าถ้าเผื่อเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดกลายเป็นว่านายกต้องลาออกสมมติถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นนะครับผมตัวครม.อาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วกระบวนการในเรื่องของการเจรจาการค้ากับทางฝั่งของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งในมุมของผมเนี่ยผมมองว่ากระบวนการเจรจาก็คงเจรจาไปตัวฝั่งของข้าราชการประจำก็ยังเจรจาอยู่เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านสภานะฮะตัวเรื่องของ
ค่ะ
เรียกว่าตัวสนธิสัญญาการค้าถ้ามีนะครับผมมันก็ต้องผ่านสภาอยู่ดีแต่กันนั้นก็ตามเนี่ยนะครับผมก็ทางฝั่งของอเมริกาก็อาจจะมองภาพว่าเฮ้ยมันไม่มีเรียกว่า ตัวผู้นำในการที่จะมาเป็นผู้เจรจาต่อรองฉะนั้นเขาก็อาจจะเลื่อนออกไปหรืออย่างกระบวนการอย่างเช่นการเลือก การคัดสรร ตัวผู้ว่า แบงก์ชาตินะผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านใหม่เนี่ยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็ กระบวนการในตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าก็อยู่ในกระบวนการคัดสรรอยู่ในปลายเดือนนี้ก็อาจจะเหลือ2ท่านนะครับผมแล้วก็ส่งให้ตัวรัฐมนตรีท่านเป็นผู้ตัดสินใจเพื่อที่จะยื่นต่อครม.แล้วก็ยื่นให้ส่งลงพระปรมาภิไธยในลำดับต่อไปนะครับผมแต่ถ้าเผื่อเกิดนายกลาออกตัวครม.ทั้งครม.หายไปนะครับผมรัฐมนตรีหายไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกนะครับรวมถึงประเด็นอื่นๆอีกเยอะแยะที่เกี่ยวข้องกับอย่างเราอย่างเช่นพรก.ตลาดทุนนะครับที่จะให้อำนาจทางฝั่งของ กลต.มากขึ้นใช่ไหมฮะตัวพระราชกำหนดที่มีการปรับปรุงเรื่องของกลต.เนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาด้วยเหมือนกันเพราะว่าเข้าใจว่าก็ยังไม่เสร็จสักทีเดียวนะอยู่ในกระบวนการระหว่างที่ครม. approve แล้วก็ส่งให้ทางฝั่งของกฤษฎีกานะครับกฤษฎีกาเหมือนจะตีกลับมาว่า มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเหมือนกันก็อยากให้ครม.เข้าไปดูแลอะไรต่างๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยการบริหารราชการเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องนะครับผมถ้าเผื่อมันมีการสะดุดหกล้มหรือว่ามีประเด็นต่างๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีปัญหานี่คือสิ่งที่เราเคยเกิดขึ้นในปี 2023 นะครับผมตอนที่ การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีสุญญากาศทางการเมืองอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้ตัวนายกอยู่ช่วงหนึ่งแล้วถึงแม้ได้แล้วเนี่ยก็กระบวนการในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณการจัดสรร การทำงบประมาณซึ่งเข้าไปสู่เรื่องของโครงการภาครัฐต่างๆมันก็มีปัญหาด้วยนะครับผมฉะนั้นอันนี้เป็นเซนติเมนต์ในเชิงลบค่อนข้างแน่นอนฉะนั้นถ้าสถานการณ์ลากยาวอยู่อย่างนี้ต่อไปเรายังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในแง่ของเศรษฐกิจรวมถึงในเชิงการเมืองได้ตัว GDP อย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะมีการหายไปกว่า 0.3% อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับผมฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มมีความเป็นไปได้นะครับเราพิจารณาดูอยู่อีกพักหนึ่งนะฮะแต่เริ่มมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยลงจากที่ InnovestX คาดว่าปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 เหลือประมาณสัก 1.1 นะครับอันนี้เป็นการเบื้องต้นครับผมครับ
ค่ะโหถ้าแบบนั้นสุญญากาศที่เกิดขึ้นในถ้าเป็นจริงเนี่ยนะคะในเชิงของภาคเศรษฐกิจน่าจะเหนื่อยภาคธุรกิจเองหรือนักลงทุนเองนะคะควร ตั้งรับยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ความไม่แน่นอนที่เรายังไม่รู้ด้วยนะคะว่าจะออกมาเป็นหน้าเสือแบบไหนเนี่ยค่ะ
อืม
ครับก็คงทำอะไรไม่ได้ครับก็คงต้องมีการเตรียมหลายฉากทัศน์อย่างที่เราพูดคุยกันนะครับว่าฉากทัศน์นี้เป็นยังไงฉากทัศน์นั้นเป็นยังไงนะครับผมกระบวนการถ้าเผื่อเรามีความเกี่ยวข้องกับ กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐเช่นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยก็ถ้ากระบวนการมันยังดำเนินอยู่และยังไม่สะดุดก็พยายามจะเร่งโครงการนั้นก็น่าจะดีนะครับถ้าทำได้นะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงถ้าจะมีการเบิกจ่ายแล้วมีการที่จะเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็รีบควรรีบทำก็ยังดีจะได้อย่างน้อยต่อไปตอนช่วงเกิดสุญญากาศขึ้นมาก็ยังทำต่อได้แต่อย่างอื่นก็คงทำอะไรไม่ได้มากนะครับผมจริงๆก็เป็นการ น่าเสียดายสำหรับประเทศไทยนะครับผมจริงๆถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่าหลายฝ่ายเนี่ยก็มองภาพว่าอย่างตัวทางฝั่ง InnovestX เองเนี่ยเราก็มองคำนวณว่าจริงๆถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเราแอบจะมีความหวังด้วยซ้ำว่าไว้ในครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งเพราะว่าพอเราไปดูตัวงบประมาณที่งบประมาณปี 69 ที่ผ่านตัววาระแรกไปเนี่ยใช่ไหมฮะเราพบว่ามันไม่ตอบโจทย์ต่อเศรษฐกิจไทยมากการขาดเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะชะลอลงมากแต่ว่าตัวเรื่องของการขาดดุลงบประมาณซึ่งจะหมายถึงการที่เงินของภาครัฐอัดฉีดเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยน้อยลงนะฮะปีที่แล้วปีนี้งบประมาณขาดดุล 4.5% GDP ปีหน้า 4.3% แล้วพอไปแกะดูไส้ในของตัวงบประมาณในปีหน้าจะพบว่างบลงทุนนะครับผมหายไปกว่า 7% นะครับผม 7.2 7.3% เนี่ยนะครับอันนั้นมันเป็นการบ่งชี้ว่าการทำตัวเรื่องของงบประมาณใหม่ ในรูปแบบปกติที่กำลังทำผ่านสภาวาระหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็กำลังคุยวาระ2วาระ3เนี่ยอันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ต่อเศรษฐกิจที่จะมีอยู่ขึ้นในอนาคตฉะนั้นเรามองภาพว่าเฮ้ย ตอนนั้นเนี่ยที่เราวิเคราะห์คือเราคิดว่าสมมุติว่าถ้าเผื่อทางเพื่อไทยเนี่ยได้ทั้งฝั่งด้านกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงคมนาคมมาเนี่ยจะทำให้เพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีพูดง่ายๆคืออำนาจเบ็ดเสร็จในการที่จะบริหารราชการและไปได้เพราะว่าเราเชื่อว่าโครงการที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นต่อไปและดีต่อในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือเรื่องของโครงการด้านชลประทานโครงการบริหารจัดการน้ำโครงการในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องการทั้งการเป็นอยู่กระทรวงคมนาคมแล้วก็รวมไปถึงถ้ากระบวนการบริหารจัดการน้ำ ให้แก่เกษตรกรเนี่ยมันต้องอยู่ในกระทรวงมหาดไทยด้วยตอนนั้นเราเลยหวังว่าเฮ้ยถ้าเผื่อเขามีการปรับครม.แล้วเนี่ยครึ่งปีหลังอาจมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องออกพระราชกำหนดหรือว่าพระราชบัญญัติในการเพิ่มเพดานหนี้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่จะ มีโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เพื่อจะช่วยเศรษฐกิจไทยในอนาคตเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทั้งบริโภคลงทุน เรื่องของส่งออกเนี่ยมันแย่หมด
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยความหวังนั้นแทบจะมลายหายไปกับตานะครับผมก็คงต้องติดตามดูแล้วกันว่าหรือว่าถ้าเผื่อมันจะมีเหตุปาฏิหาริย์บางอย่างที่จะสามารถที่ทำให้คนไทยหรือว่ากระบวนการในเรื่องของการเมืองเนี่ยกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้สามารถรวมกันแล้วก็บริหารไปต่อได้เพราะว่าศึกข้างหน้านี่ใหญ่หลวงนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเห็นแล้วส่งออกที่ดีๆอยู่อย่างเมื่อเดือนที่แล้วที่เพิ่งประกาศไปที่โต
อืมอืม อืม อืมอืม
18% เนี่ยมันคือตัวเลขหลอก
จ้ะ
ครับ
ในครึ่งปีหลังมันจะอยู่ในแดนติดลบแน่นอนเราค่อนข้างเชื่อว่าอย่างนั้นจะติดลบมากน้อยนะฉะนั้น
ครับ
ด้วยภาพเช่นนี้บริโภคลงทุนในประเทศก็แย่เนี่ยมันต้องการการรวมใจกันเพื่อที่จะผลักดันทั้งภาคการเงินทั้งภาคการคลังอย่างเต็มที่ซึ่ง ในตอนนี้ความหวังตรงนั้นก็แทบจะเบาบางลงไปครับผมครับ
ครับออสตินเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ sentiment ของบรรดานักลงทุนนะครับทั้ง ตราสารหนี้ตราสารทุน fund flow ค่าเงินบาทจะรับผลกระทบยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวานนี้นะครับผมก็เห็นทิศทางของค่าเงินบาทก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงนะครับผมซึ่งเข้าใจว่าอยู่แถวๆ 32.8 หรืออะไรต่างๆเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมฮะซึ่ง
ค่ะ
ในทางหนึ่งโอเคมันอาจจะเป็นการดีในมุมมองของผมหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบาทเราค่อนข้างแข็งมากเพราะว่า ตัวเรื่องของ ฝั่งด้านดอลลาร์เขาอ่อนค่าลงไปใช่ไหมเพราะว่าทรัมป์ก็พยายามที่จะบีบผ่านในตัวมาลาไลโก้แอคคอร์ดหรือว่าประเด็นด้านต่างๆฉะนั้นประเด็นด้านเรื่องของเงินบาทที่อ่อนลงบ้างเนี่ยมันก็อาจจะช่วยบ้างในแง่ของรายได้เรื่องการส่งออกแล้วก็นำเข้าท่ามกลางเงินเฟ้อที่ติดลบนะฮะในขณะที่ตัวเรื่องของ fund flow ที่ไหลเข้ามาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการไหลเข้ามาโดยเฉพาะเข้ามาในตลาดบอนด์เพื่อมาเก็งกำไรในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งพอเป็นภาพอย่างนี้มันก็อาจจะลดทอนลงบ้างแต่ว่าในส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ค่อยน่ากังวลนะคือเรื่องของถ้าไม่ใช่ตลาดหุ้นนะฮะเป็นตลาดบอนด์เนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอนด์เราเนี่ยในสายตาต่างชาติถือว่าน่าสนใจในระดับหนึ่งเพราะว่าอัตราผลตอบแทนหมายถึงน่าสนใจในแง่ที่ว่าความมีเสถียรภาพของด้านการคลังเนี่ยโอเคระดับหนึ่งนะครับผมดูบอนด์เราเนี่ยอยู่ประมาณ 1.4 2 ปีใช่ไหม10 ปีอยู่ประมาณ 1.8 ใช่ไหมครับผมถ้าเทียบกับของอย่างอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
bond yield 2ปีก็เหยียบ4ใช่ไหมฮะในกรณีส่วน10 ปีนี่อยู่ 4.5 มันคนละเรื่องกันนะครับผมฉะนั้นจริงๆเนี่ย เราถึงมีธีมว่าเฮ้ยถ้าเผื่อสถานการณ์การเมืองแบบปกติประเทศไทยเนี่ยควรที่จะ เรียกว่ามีการทำโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีการออกบอนด์มากขึ้นเพื่อระดมทุนเราน่าจะมีการรับเงินโฟลว์เข้ามาแต่กลายเป็นว่า
ค่ะ
สถานการณ์เหล่านั้นเราไม่หาประโยชน์จากสิ่งที่เป็นภาพของโลกในปัจจุบันนะครับผมกลับกลายเป็นว่าพอมีปัญหาในเรื่องการเมืองก็เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับผมว่าจริงๆโดยสรุปตอบคำถามพี่วิทย์ก็คือว่าเรื่องของสถานการณ์เรื่องของตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยจริงๆในปัจจุบันรวมถึงค่าเงินเนี่ยยังไม่น่ากังวลมากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าตลาดหุ้นนี่
อืมอืม
ก็แย่มายาวครับผมครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะดร.ออสตินสำหรับวันนี้นะคะชัดเจนทีเดียว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์นพี่วิทย์ครับขอบคุณครับครับผมครับครับ
ออสตินสวัสดีครับ
ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะจาก InnovestX นะคะก็ชัดเจนละค่ะว่าระยะสั้นเนี่ยสั้นๆเลยนะคะน่าจะไปต่อได้ก่อนนะคะแต่ว่าระยะกลางถ้ามีเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองที่ไม่แน่นอนหรือว่ามีสุญญากาศเกิดขึ้นนะคะแม้ว่าจะเป็นไปได้ ระดับหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ความเสี่ยงของประเทศไทยสูงทีเดียวนะคะงบประมาณถ้าไม่ผ่านทันปีนี้ก็คือผ่านก่อนที่จะเริ่มใช้งบประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยก็เป็นไปได้ที่
อืม
GDP จะหายไป 1% เลยนะคะแต่ว่าถ้าทำทุกอย่างก่อนก็อาจจะหายไป 0.3% นั่นแปลว่าเศรษฐกิจไทยถ้า InnovestX มองเนี่ยอาจจะโตแค่ 1.1% ในปีนี้ด้วยซ้ำนะคะและนอกเหนือจากนี้ก็จะไปกระทบด้วยว่าตกลงผู้ว่าแบงค์ชาติคนต่อไปจะผ่านได้ไหมเพราะว่าต้องเข้าครม.เนาะแล้วก็จะสามารถเจรจากับการค้าสหรัฐสำเร็จหรือเปล่าทั้งหมดนี้ส่งผลไม่ใช่แค่ปัจจัยในบ้านเรานะคะเราเป็นเศรษฐกิจเปิดพึ่งพาภายนอกสูงนะคะทางเรื่องเสถียรภาพแล้วก็เรื่องของปัจจัยภายนอกที่ยังไม่ได้คลี่คลายก็อาจจะกระทบเป็นลูกโซ่ด้วยเหมือนกันพูดง่ายๆคือสุญญากาศทางการเมืองส่งผลโดยตรงที่ทำให้เกิดสุญญากาศทางเศรษฐกิจด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อ โอเค อืมอืม โอ้โหแล้วเราไปดูนะครับถ้าสมมติในกรณี scenario ยุบสภาคือตอนนี้ปริ่มน้ำมาก261เสียงนะครับ กับสภาซึ่งมี500จริงๆไม่ได้เต็ม500เนี่ยนะครับปริ่มน้ำมีความหมายว่าระหว่างประชุมห้ามขาดประชุมนะครับถ้าเกิดว่าเกิดความเปราะบางและนำไปสู่การยุบสภา ดูตามรัฐธรรมนูญมาตรา102ถึง103จัดเลือกตั้งเนี่ยบ้านเมืองอื่นสมมติเขาจบปั๊บยุบสภาหรือเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่เขาสามารถจัด election ได้ภายใน2อาทิตย์3อาทิตย์ มีความหมายว่าเร็วจะเดินนะของเรา 45-60 วัน
ค่ะ
ก็มีความหมายว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์จริงๆก็ใช้เวลาอีกพอสมควรทีเดียวและนอกเหนือจากการเจรจากับสหรัฐนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือว่าตอนนี้เรากำลังเจรจา FTA สำคัญอยู่ก็คือไทย EU 27 ประเทศ
ค่ะ
จะพลุงพลังช้ากันไปเลยนะครับ
แล้วไม่นับว่าถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะได้
อ๋อ
ครม.เมื่อไหร่ด้วยนะเพราะอย่าลืมว่ารอบของ
คุณเศรษฐาเนาะ
ล่าสุดเนี่ยใช่นานมากอย่างที่บอกนะคะลากยาวไป6เดือนนะคะกว่าจะเคาะเสร็จกว่าจะงบจะผ่านเข้าสภาทีนี้เศรษฐกิจสุญญากาศยาวกว่าแค่60วันแน่นอนนะคะทั้งหมดทั้งมวลเราเชื่อค่ะว่ามันจะมีทางออกแหละแต่แค่ยังไม่เห็นแค่ขอความชัดเจนนะคะเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปได้เพราะว่าตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนแค่สถานการณ์การเมืองปกติก็เหนื่อยมากอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ